สวัสดีครับ วันนี้ Maiky Review จะพาทุกท่านบินไปแตะขอบฟ้า ไปตามจับไดโนเสาร์และคิงคองยักษ์กันครับ อีกทั้งไปล่องแพไม้ไผ่สุดชิล และในทริปนี้ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี สงขลาประกันภัย เดินทางขับรถไปไหนอุ่นใจแน่นอน ที่นี่มีครบประกันรถบ้านและธุรกิจบริการดีต้องสงขลาประกันภัยครับ สายหมอกแบบนี้ ขุนเขาสวยๆแบบนี้ ที่นี่คือเขาสกสุราษฎร์ธานี มาไม่ยาก search จี พี เอส ว่าคิงคองเขาสกเข้ามาถึงก็เจอกับร้านอาหารบรรยากาศดีๆกันก่อนเลยครับ ส่วนด้านนอกร้านผมก็มาซื้อตั๋วกันก่อนเลยครับ ผมซื้อตั๋วแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มาแล้วต้องไปให้สุดทั้งนั่งรถรางและล่องแพ ระหว่างรอรถรางก็มาเดินถ่ายรูปเล่นกันก่อนได้เลยนะครับ ไปตามหาคิงคองกัน พอถึงเวลาผมก็ขึ้นรถรางเพื่อเข้าถ้ำไปให้อาหารปลากันครับผม ผมเข้ามาในถ้ำอากาศเย็นสบายทีเดียวครับ วันนี้ผมมากับภรรยาและไมกี้น้อยในท้อง เด็กๆและผู้สูงวัยมาเที่ยวได้นะครับ สะดวกสบายน่าเที่ยวมากๆครับ ปลาเยอะมากครับ พอให้อาหารปลาเสร็จก็เตรียมไปล่องแพกันต่อเลย พี่ๆบริการดีมากครับ แพก็นั่งสบาย สนุกจังเลยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ น้ำใสเย็นสบายมากๆครับ นั่งเรือต้องใส่ชูชีพ ถ้าคิดจะจีบต้องใส่ใจนะครับผม นั่งชิลถ่ายรูปเพลินเลยครับ พอล่องแพเสร็จผมก็มาต่อที่รถราง นั่งชมสวนคิงคองเขาสก ที่นี่คึกคักทีเดียวครับ เพื่อนๆต้องมาให้ได้นะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้า อากาศไม่ร้อนมาก มีมุมถ่ายรูปและกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นเยอะแยะเลยครับ ว้าวว้าวว้าวดูสิครับ คิงคองอยู่กลางหุบเขาเลย สวยงามมากๆเลยครับ บรรยากาศโดยรอบสวยงามมากๆครับ รถรางเข้ามาส่งจนถึงจุดไฮไลท์เลยครับ ไปไปถ่ายรูปกัน ว้าวว้าวตัวใหญ่มาก คิงคองเหรอคะเปล่าเปล่าครับพี่เนี่ยแหละครับไว้เดี๋ยวตีปากแตกเลย หยอกหยอกครับ นี่ครับมาถ่ายรูปทำท่าเกาคางทีเร็กกัน บ๊าบุยค่ะ ที่นี่เปิดบริการทุกวันเลยนะครับ และที่นี่เตรียมทำที่พักอยู่ในสวนคิงคองอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจคิงคองเขาสกได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และวันนี้ไมกี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบุยครับ
กินข้าวเหนียวไก่พี่ชอบกินข้าวเหนียวไก่ กินข้าวเหนียวไก่พี่ชอบกินข้าวเหนียวไก่กินข้าวเหนียวไก่พี่ชอบกินข้าวเหนียวไก่ กินข้าวเหนียวไก่พี่ชอบกินข้าวเหนียวไก่